เรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่กับผมนายสุวิจักขณ์ กวินเฟื่องฟูกุลวันนี้จะพาทุกๆท่านเนี่ยไปรู้จักเกี่ยวกับสิ่งที่ครูควรรู้ในบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกกันก่อนนะครับบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงใช้พระนามแฝงว่าพระขรรค์เพชรเป็นบทละครพูดขนาดสั้นเพียงหนึ่งองค์สันนิษฐานว่าเป็นบทละครพูดภาษาไทยเรื่องแรกที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เองนะครับโดยเนื้อเรื่องนะครับจะกล่าวถึงพระยาภักดีนฤนาถกับนายล้ำที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนโดยนายล้ำเนี่ยมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าแม่ละออแม่ละออเนี่ยเมื่ออายุได้สองขวบนะครับนายล้ำก็ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาสิบปีฐานทุจริตทำให้พระยาภักดีนฤนาถเนี่ยรับอุปการะเลี้ยงดูแม่ละออเป็นบุตรบุญธรรมเมื่อเวลาผ่านไปสิบห้าปีนะครับนายล้ำเนี่ยกลับมาที่บ้านของพระยาภักดีนฤนาถในสภาพที่สิ้นเนื้อประดาตัวหวังจะพึ่งพาแม่ละออที่กำลังจะแต่งงานแต่ว่าพระยาภักดีนฤนาถเนี่ยไม่ยอมให้นายล้ำแสดงตนว่าตนเองเนี่ยเป็นพ่อของแม่ละออเพราะว่าเกรงว่าแม่ละออเนี่ยจะอับอายแล้วก็จะถูกสังคมเนี่ยรังเกียจพระยาภักดีนฤนาถก็เลยเสนอเงินให้นายล้ำเนี่ยเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยชั่งถ้าเทียบเป็นเงินปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทจากหลายๆข้อมูลที่ผมได้ไปศึกษามานะครับบอกไปในทางเดียวกันเป็นเงินจำนวนประมาณนี้ ซึ่งเป็นเงินที่ค่อนข้างมากในสมัยนั้นนะครับแต่ว่านายล้ำเนี่ยก็ไม่รับทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกือบจะต้องใช้กำลังกันครับโชคดีที่ว่าแม่ละออเนี่ยกลับมาที่บ้านพอดีทำให้นายล้ำแล้วก็แม่ละออเนี่ยได้พูดคุยกันนายล้ำจึงได้รับรู้ความรู้สึกของแม่ละออที่มีต่อตนเองในฐานะของที่เป็นผู้ให้กำเนิดนะครับแล้วก็รู้ได้ว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถลบภาพคุณพ่อที่แสนดีในความคิดของแม่ละออออกไปได้จึงยอมกลับไปนะครับโดยที่ไม่ได้บอกความจริงใดๆกับแม่ละออนั่นเองครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ทราบที่มาแล้วก็ทราบเนื้อเรื่องพอสังเขปของบทละครพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ครูเนี่ยควรรู้เกี่ยวกับบทละครพูดเรื่องนี้นั่นเองครับโดยสิ่งที่ครูควรรู้เกี่ยวกับบทละครพูดเรื่องนี้นั่นก็คือละครพูดนั่นเองครับโดยละครพูดเนี่ยหรือว่าเพลงในภาษาอังกฤษเป็นการแสดงที่ตัวละครเนี่ยจะพูดจาโต้ตอบกันพร้อมท่าทางมีการจัดฉากแล้วก็เครื่องแต่งกายเนี่ยให้เหมาะสมกับท้องเรื่องนะครับโดยสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆได้ดังนี้ประเภทแรกก็คือบทละครพูดล้วนๆหรือว่าละครพูดประเภทร้อยแก้วนั่นเองครับโดยจะใช้วิธีการพูดที่เป็นสามัญชนแล้วก็มีการใช้ท่าทางที่เป็นธรรมชาตินะครับในการประกอบการแสดงประเภทที่สองเนี่ยก็คือบทละครพูดร้อยกองที่จะใช้วิธีการพูดแบบคำประพันธ์ชนิดคำกรคำฉันแล้วก็คำโคลงสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทได้ดังนี้ครับนั่นก็คือละครพูดคำกรละครพูดคำฉันแล้วก็ละครพูดคำโคลงนั่นเองครับและประเภทสุดท้ายก็คือละครพูดสลับลำนั่นเองครับที่จะยึดบทพูดเป็นสำคัญนะครับในการดำเนินเรื่องจะมีบทร้องเนี่ยนิดๆหน่อยๆเป็นเพียงแค่ ส่วนสอดแทรกเพื่อย้ำความแล้วก็เน้นความเท่านั้นครับ นอกจากที่จะมีจุดเด่นที่ใช้การพูดเป็นหลักในการดำเนินเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ละครพูดเนี่ยยังมีลักษณะพิเศษอีกหนึ่งประการครับ นั่นก็คือเมื่อนักแสดงเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ เขาจะใช้วิธีการป้องปากอย่างนี้นะครับ แล้วก็พูดกับผู้ชมของเขานั่นเอง ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครตัวอื่นอยู่ข้างๆเนี่ยเขาก็จะแกล้งทำเป็นว่าไม่ได้ยินนั่นเองครับ โดยลักษณะพิเศษนี้เนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับชาติตะวันตกนะครับที่เรียกว่า break the fourth wall นั่นเอง นั่นก็คือการทำลายกำแพงที่สี่นะครับ ซึ่งมันเป็นการที่ตัวละครเนี่ยจะรับรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวละครแล้วก็สามารถสื่อสารกับผู้ชมได้นั่นเองครับ ละครพูดเริ่มขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ แต่ยุคทองจริงๆเนี่ยอยู่ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระองค์ทรงได้รับการถวายเกียรติว่าทรงเป็นผู้ให้กำเนิดละครพูดนะครับ เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงตั้งสามัคคยาจารย์สโมสร แล้วก็ทวีปัญญาสโมสรขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ในการแสดงละครพูดแบบใหม่ที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตก โดยในขณะนั้นเนี่ยได้ใช้ชื่อว่าละครทวีปัญญานั่นเองครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับทวีปัญญาสโมสร แล้วก็เป็นชื่อเดียวกันกับโรงละครที่ใช้แสดงนั่นก็คือโรงละครทวีปัญญานั่นเองครับ ต่อมาเนี่ยได้มีการเปลี่ยนชื่อให้เป็นหลักฐานว่าคณะศรีอยุธยานะครับ ตามพระนามแฝงของรัชกาลที่หกที่ทรงใช้ในการพระราชนิพนธ์บทละครพูดนะครับ นอกจากที่พระองค์เนี่ยจะทรงตั้งสโมสรขึ้นมาแล้วเนี่ย พระองค์ยังทรงสนับสนุนกับบทละครพูดในหลายๆด้าน ไม่ว่าพระองค์เนี่ยจะทรงพระราชนิพนธ์บทละครพูดนะครับ ตลอดจนไปถึงการเข้าร่วมแสดงในหลายๆครั้งด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาโดยตรงของวรรณคดี เช่นคุณค่าต่างๆ หรือว่า จะเป็นคติสอนใจที่แฝงอยู่ในเรื่อง หรือจะเป็นลักษณะของคำประพันธ์หรืออะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณครูเนี่ยควรจะรู้ เพราะว่าถ้าคุณครูสามารถเชื่อมโยงความรู้อื่นเข้ากับวรรณคดี หรือสามารถแสดงให้นักเรียนเนี่ยเห็นได้ว่าวรรณคดีเนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงเนื้อหาที่เป็นสิ่งที่พวกเขาเคยเรียนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ แต่ยังมีความรู้อื่นที่สามารถสอดแทรกหรือว่าสามารถเชื่อมโยงไปในอะไรต่ออะไรได้อีกเนี่ยก็จะทำให้การเรียนของนักเรียนเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ